สวัสดีครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับข่าววันนี้อัดก่อนผลฟุตบอลดังนั้นจะไม่มีผลฟุตบอลนะครับ วันนี้ย้อนกลับไปเมื่อ15ธันวาคม2538นะครับกรณี การตัดสินเกี่ยวกับคดีบอสแมนนะครับโดยที่ชองมาร์คบอสแมน นะครับก็ชนะคดีการตัดสินนะครับโดยที่ ในส่วนของบอสแมนต้องการจะไปร่วมทีม ดันเคิร์ก ในปี 1990 นะครับตอนอายุ 25 ปีเนี่ย ก็ สโมสร IFC Liège นะครับก็ เป็นเจ้าของของบอสแมนในขณะนั้น นะครับ ก็ ดันเคิร์กก็ตัดสินใจไม่จ่ายเงินนะครับก็เลยทำให้ บอสแมนอยู่กับในส่วนของ IFC Liège ต่อไปเนี่ย แล้วสัญญามันหมดไปแล้วแต่เป็นสัญญาทาสนะครับในตอนนั้นพอหมดแล้วเนี่ยทีมก็ ตัดสินใจ Liège นะฮะก็จ้างบอสแมนด้วยค่าตัวที่น้อยลงไปมากบอสแมนก็ คิดว่ามัน การกระทำเนี่ยมันผิดกฎหมายเกี่ยวกับ แรงงานนะครับที่สำคัญคือสนธิสัญญาโรมเมื่อปี 1957 นะครับ แล้วบอสแมนก็ชนะ คดีสำเร็จในวันนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้มีการย้ายอย่างเสรีเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลก็คือหมดสัญญาแล้วไปได้เลยหรือไม่ก็อย่างเช่นก็หมดสัญญา6เดือนแล้วก็ไปเจรจากับ ทีมอื่นนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับปัญหาของบอสแมนก็คือเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็ ชีวิตส่วนตัวเนี่ยทำให้เขานี้ล้มละลาย นะครับ ก็จริงๆเขาก็มีปัญหาส่วนตัวหลังจากนั้นแหละนะครับแต่ว่าการชนะคดีของชองมาร์คบอสแมนนะครับทำให้ เรื่องของ การย้ายตัวอย่างเสรีเกิดขึ้นวันนี้ก็ ครบรอบนะครับอ่ะไปดูกันที่ข่าวฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ FA Cup ของไทยนะครับจับฉลากออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ การเจอกันมีดังนี้นะครับการท่าเรือเจอกับบุรีรัมย์นะครับคู่ใหญ่สุดในรอบนี้นะครับ เมืองเลยเจอกับผู้ชนะระหว่างเชียงรายกับสุโขทัยนะครับเดี๋ยวคู่นั้นจะเตะเมื่อไหร่ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับชลบุรีเจอกับสุพรรณบุรีอุดรยูไนเต็ดนะครับเจอกับแบงคอกเมืองทองเจอกับสมุทรปราการซิตี้ ส่วนของมาริโอยูรอฟสกี้อดนะครับ สงขลาเจอกับราชบุรีตราดเจอกับเชียงใหม่เมืองกาญยูไนเต็ดเจอกับหนองบัวนะครับเตะ13มกราคมปีหน้าเป็นเกมกลางสัปดาห์นะครับ ราชบุรียืนยันคว้า4แข้งต่างชาติในเลกที่2นะครับคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาประธานสโมสรราชบุรีมิตรผล FC นะครับ4ผู้เล่นเนี่ยมีฟาเบียนกอนซาเลสจากโคลอมเบียลีแจซุงจากเกาหลีใต้นะครับเป็นกองหน้ากองหลังนะครับแล้วก็แนวรุกอีก2คนโคเซ่ปอเตเรียแล้วก็เคิร์ตดิซอนจากฟิลิปปินส์นะครับ ก็คนที่ออกไปอย่างเช่นยานิกโบลี่ไปอยู่กับท่าเรือ นะครับโยซังแฮไปอยู่กับเชียงใหม่ นะครับ ก็นี่คือ4นักเตะที่จะเข้ามานะครับลองไปอ่านประวัติดูที่ go.com นะครับ ในส่วนของ เชียงรายนะครับ บิ๊กฮันครับยืนยันว่าขอเลื่อนเกมดวลกับท่าเรือ22ธันวาคมนี้ไปก่อนนะครับเนื่องจากทีมอยู่ในสภาพไม่พร้อมก็คือว่า ก็คือว่าท่าเรืออย่างขอโทษครับเชียงรายอย่างที่ทราบกันก็คือตอนนี้กักตัวอยู่ถึงวันที่19ธันวาคมนะครับ แล้วก็ ด้วยข้อกำหนดของ AFC ต้องส่งชื่อทีมไปแข่งแชมเปี้ยนส์ลีกก่อน22ธันวาคมนี้นะครับ แล้วอันดับของเชียงรายกับราชบุรีนี้ยังไม่ยืนยันเนาะ ก็เลยทำให้เชียงรายก็คิดว่าตัวเองเสียเปรียบมีเวลาเตรียมตัวแค่3วันนะครับหลังจากกักตัวเสร็จ แต่ อันนี้ก็มองกลางๆ นะครับว่าพัก3วันเนี่ยเพียงพอหรือยัง ซ้อม3วันเนี่ยเพียงพอหรือยังในเกมที่จะแข่งอันนี้ก็ คงไม่มีความเห็นมากนะครับ แต่แค่บอกว่าวัน2วันก็ว่าไปอย่างนะครับนี่3วันเนาะ โอเค ในส่วนของฟุตบอลที่จะเตะกันในคืนวันพุธ มีดังนี้ก็ส่วนใหญ่เป็น พรีเมียร์ลีกนะครับ เลื่อนลงมานิดหนึ่ง ก็ ในส่วนของ พรีเมียร์ลีกมีตีหนึ่งนะครับอาร์เซนอลกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้ยังมองเจ้าบ้านนะครับลีดส์กับนิวคาสเซิลคู่นี้มองเจ้าบ้านเหมือนกันเลสเตอร์เอเวอร์ตันคู่นี้ก็มอง เจ้าบ้านนะครับตีสามฟูลแลมกับไบรตันคู่นี้มองเจ้าบ้าน นะครับ ลิเวอร์พูลกับสเปอร์สคู่นี้มองเสมอกันนะครับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเนาะจริงๆก็มีโอกาสเบียดได้แหละเวสต์แฮมกับพาเลซนะครับคู่นี้ก็มองเวสต์แฮมชนะนะครับ แชมเปี้ยนชิพนะครับมีคู่เที่ยงคืนครึ่งดาร์บี้กับสวอนซีตีสองคาร์ดิฟกับเบอร์มิงแฮมโบโรกับลูตัน ตี 2:45เป็นแบล็กเบิร์นกับรอตเทอร์แฮมตีสามเป็นโคเวนทรีกับฮัตเตอร์สฟิลด์และเรดดิ้งกับนอริชนะครับ ลีกเอิงก็เอาตีหนึ่งก่อนนะครับอองเชกับสตาร์สบุกคู่นี้มองเจ้าบ้านอาจจะเบียดหรือเสมอนะครับดิชงกับลีวคู่นี้ก็สนใจทีมเยือนเนาะมงเปลีเยกับเมทส์ มองทีมเจ้าบ้านนะครับนีมส์กับนีสนะครับก็ทีมเยือนหรือเสมอนะครับแรงส์กับน้อง คู่นี้มองเจ้าบ้านนะครับบอกโลกับแซงเอเตียน คู่นี้ก็มองเจ้าบ้านเหมือนกันนะครับบอกโลแซงเอเตียนนี่เตะตีสามนะครับพร้อมกับตีสามอีกหลายคู่ ลียงกับแบลสคู่นี้มองเจ้าบ้านนะครับโมนาโกกับลอง คู่นี้โมนาโกคิดว่าชนะได้เปเช่กับลอริยองคงไม่มีอุบัติเหตุแล้วนะครับสำหรับปารีส น่าจะชนะไปแลนส์กับมาร์เซย์คู่นี้ก็ยังมองว่า ทีมเจ้าบ้านน่าจะเบียดได้แต่อาจออกเสมอออก3หน้าขออภัยนะครับบุนเดสลีกามีเที่ยงคืนครึ่งชาลเก้กับไฟบวก อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ แต่ทีมเยือนรู้สึกได้เปรียบกว่าเล็กน้อยโอเคและคู่ตี 2 ครึ่งที่เหลือนะครับไบเยิร์นกับโวล์ฟสบวกคู่นี้เจ้าบ้านรัวๆนะครับบีเลฟิลกับเอาส์บวกคู่นี้คิดว่าทีมเยือนนะครับโคโลนกับเลเวอร์คูเซ่นก็ทีมเยือนยาวๆนะครับฮอฟเฟนไฮม์กับไลป์ซิกคิดว่าทีมเยือนเหมือนกันนะครับเซเรียอาอิตาลี มีคู่เดียวเตะเที่ยงคืนครึ่งยูเวนตุสกับอาตาลันตาคู่นี้มองเจ้าบ้านนะครับทีมเยือนก็มีฟิออเรนติน่ากับซาสโอโล หลังจากนี้ตี 2:45 หมดนะครับมองเจ้าบ้านอยู่นะครับเจนัวกับมิลานทีมเยือนเถอะนะครับอินเตอร์กับนาโปลีคู่นี้มองเสมอนะครับปาม่ากับกายารี คู่นี้มองเจ้าบ้านน่าจะเบียดได้สเปเซียกับโบโลญญาคู่นี้มองทีมเยือนนะครับเวโรนากับซามโดเรียคู่นี้มองเจ้าบ้าน นะครับ ลาลิก้ามีคู่ตี 3บาร์เซโลนากับโซเซียดาดคู่นี้มองเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็มีโคปาเดลเรหลายคู่ในสัปดาห์นี้แต่ว่าทีมใหญ่ยังไม่ได้เล่นกันนะครับโอเคนี่คือ ฟุตบอลประมาณนี้ก่อนนะครับ มีคริกเก็ตเล็กน้อยนะครับอันนี้ไม่ได้ไปดูความเคลื่อนไหวของ Big Bash League ออสเตรเลียเป็น หลักนะครับแต่ว่าผู้เล่นของ Brisbane Heat 2 คนครับคริสลินกับแดน ลอเรนซ์นะครับแหกกฎโคโรนาไวรัสนะครับที่ตั้งไว้ก็โดนปรับไปประมาณ 10,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับหรือประมาณ 5,600 ปอนด์ นะครับก็ไปถ่ายรูปกับแฟนๆอันนี้ก็บอกผิดกฎนะครับ ก็ สองคนนี้มาจากอังกฤษทั้งคู่นะครับก็ยอมรับโทษ นะครับ ก็เขาบอกว่า ขอโทษนะครับที่ทำแบบนั้นนะครับก็ปรับกันไปเนาะ ในส่วนของคริกเก็ตหญิงชิงแชมป์โลกปี 2022 นะครับซึ่งนิวซีแลนด์จะเป็น เจ้าภาพนะครับก็จะมีทั้งหมด 8 ทีมที่ได้ไปเล่นในการแข่งขันรอบสุดท้าย นะครับซึ่งอังกฤษนั้นเป็นแชมป์เก่าในการชนะอินเดียที่ลอร์ดส์ที่ลอนดอนเมื่อปี 2017 นะครับ ก็ออสเตรเลียจะเจอกับอังกฤษในเกมแรกของทั้ง2ทีมวันที่ 5 มีนาคมนะครับ นิวซีแลนด์เจ้าภาพจะเล่นกับทีมที่มาจากรอบคัดเลือกวันที่ 4 มีนาคมนะครับรอบชิงเล่นที่แฮกลีย์โอวัลในไครสต์เชิร์ชนะครับวันที่ 3 เมษายน ก็3ทีมที่ว่ามามีแอฟริกาใต้มีอินเดียอีก2ชาติที่เข้ารอบไปแล้วนะครับอีก3ทีมจะมาจากการแข่งขันรอบคัดเลือกที่ศรีลังกาในปีหน้าซึ่ง1ใน10ทีมที่จะไปแข่งรอบคัดเลือกแน่นอนทีมชาติไทยนะครับก็หลังจากไปแข่งชิงแชมป์โลกในแบบสั้นมาแล้ว ในช่วงต้นปีนี้ที่ออสเตรเลียนะครับคราวนี้ นะครับก็จะต้องไปแข่งชิงแชมป์โลกแบบ ปกตินั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันช่วงนั้นที่ศรีลังกานะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวในส่วนของโคโรนาไวรัสแบบผสมผสมกันนะครับ ก็อันนี้เป็นหลักมาจากเยอรมนีนะครับโดยที่ ก็ กองหลังฝั่งขวาไรแบ็กของวอล์ฟบวกนะครับวิลเลียม นะครับก็ติดโคโรนาไวรัสจะไม่ได้เล่นในเกมกับบาเยิร์นนะครับซึ่งวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ เขาอายุ25ปีนะครับรู้สึกมีอาการเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ก็ พลาดเกมกับสตุตการ์ดไป จะพลาดเกมกับสตุตการ์ดวันเสาร์นะครับแล้วก็เกมเดฟเวโพคาวเจอกับแซนเฮาเซนหลังจากนั้นนะครับ ก็ วิลเลียมนะครับก็เล่นให้กับทีมเกมเจอแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อวันศุกร์นะครับขึ้นไปอันดับ4ก็หลังจาก ACL ฉีกมา ที่ด้านซ้ายเมื่อเดือน กุมภาพันธ์ ACL ก็คือเส้นเอ็นยึด ตรง ข้อเข่านะครับ เอ็นหัวเข่านั่นแหละพูดง่ายๆนะครับแต่ที่แน่ๆ วิลเลียมแจ้งว่าเขาไม่ได้เจอใคร ในเกมนะครับ ก็ไม่น่าจะไปติดคนอื่นแต่อย่างใดนะครับ ก็ในส่วนของ NFL นะครับไปอเมริกากันบ้างนะครับ NFL ประกาศว่า ทางลีกนั้นจะไม่รีบต่อคิวในส่วนของการรับวัคซีนโคโรนาไวรัสนะครับแจ้งโดยสมาคมผู้เล่นนะครับ ทางสมาคมผู้เล่นได้แจ้งว่า บุคคลที่มีความสำคัญนะครับที่ควรจะได้วัคซีนก่อนก็คือบุคคลในเกี่ยวกับ ที่รับมือโคโรนาไวรัสในโรงพยาบาลนะครับพนักงานทางสุขภาพนี่แหละนะครับ พวกนี้ควรจะได้รับเสียก่อนนะครับในประเทศที่ตอนนี้ มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 300,000 คน นะครับจากโคโรนาไวรัสนะครับดังนั้นก็เลยต้อง ระวังเนาะในสภาพนี้ที่มัน เรียกว่าอะไรอะมันควบคุมไม่อยู่นะครับสำหรับ สหรัฐอเมริกา นะครับ ก็ ในส่วนของ NFL นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็มีเกมเดี๋ยวค่อยว่ากันในวันศุกร์อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ใน Play-off ปีนี้นะครับ CBS Sports ก็จะร่วมมือกับ Nickelodeon นะครับในการถ่ายทอดสด NFL ให้เด็กๆดูนะครับคือแผนนี้ฟังแล้วมัน ดูแบบว่า ว้าวอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ CBS กับ NBC นะครับจะได้ถ่าย เกม Wild Card ใหม่ นะครับ ในฤดูกาลนี้เพราะว่าเกม Wild Card เพิ่มมาสายละเกม ด้วยกันนะครับโดยที่วันที่9และ10มกราคมที่นั่น10และ11ที่นี่นะครับก็จะมี Wild Card เวลาเรียงไว้แล้วเอาตามเวลาไทยเลยแล้วกันนะครับตี 1 ตี 4:40 8:15 นะครับแล้วก็เกมตี 4:40 ของวัน เช้าวันที่12บ้านเราเนี่ย Nickelodeon จะถ่ายทอดสดนะครับร่วมกับทาง CBS ก็ ในส่วนของ การทดสอบเนี่ยก็เริ่มทดสอบไปบ้างแล้วนะครับในเกม Eagles กับ Packers เมื่อวันที่6ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ การถ่ายทอดสด NFL แบบนี้เนี่ย ของ Nickelodeon นะครับก็จะ ทำกราฟิกให้เหมาะสมกับ เด็กๆนะครับ ก็ คนพากย์นะครับก็จะเป็น Noah Eagle นะครับของ Los Angeles Clippers นะครับ ซึ่งเป็นลูกชายของตำนาน CBS นะครับ Ian Eagle พากย์กับ Nate Burleson นะครับแล้วก็ Gabriel Neva Green นะครับจากช่อง Nickelodeon เองนะครับช่องการ์ตูนนั่นแหละนะครับ ก็แผนก็คืออาจจะมี สไลม์สีเขียวตามลูกไปตอนที่เตะ extra point นะครับ end zone ก็จะทำกราฟิกออกมาให้สวยที่สุดที่จะเป็นไปได้นะครับก็คือว่า มัน สุดๆไปเลย แบบนั้นนะครับในส่วนของ Nickelodeon เลยเอาแผนเกี่ยวกับการนำ NFL นะครับไปอยู่ เป็นเหมือนการ์ตูนนะครับในรอบ Wild Card ปีนี้นะครับ ก็ภาพก็ไปหากันเอาเนาะแต่ที่แน่ TrueVisions ก็คงไม่นำสัญญาณ Nickelodeon มาถ่ายแน่นะครับไม่งั้นจะยุ่งนะครับ College Football กันบ้างนะครับก็คืออินเดียนากับเพอร์ดูนั้นยกเลิกเกมที่จะแข่งกันในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับดังนั้นปีนี้จึงเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 1919 ที่ไม่มีเกมคู่นี้ใน College Football นะครับ ก็ อินเดียนานะครับชนะ2แพ้4ก่อนหน้านี้นะครับก็เลย ขอโทษนะครับในส่วนของเพอร์ดูชนะ2แพ้4ก็คือไม่ได้เล่นโบอยู่แล้วอินเดียนาชนะ6แพ้1นะครับก็น่าเสียดายสำหรับอินเดียนา1ในปีที่ดีที่สุดปีหนึ่งในรอบสัก30ปีมานี้ของอินเดียนานะครับก็เลยโอเคไม่มีเกมนะครับ ก็ อินเดียนาเองก็ไม่ได้มีเกมโบนะครับ ก็คือยังไม่ได้มีเกมโบที่จะนึกไว้แต่ว่าก็ตามสถานการณ์ที่อยู่อันดับ2ของดิวิชั่นตัวเองใน Big Ten เนี่ยก็อาจจะได้ไปเล่นในโบใหญ่ Fiesta Bowl นะครับอาจจะเจอกับแชมป์ Pac-12 ซึ่งดูจากสถานการณ์แล้วก็ USC หรือ Oregon ในนี้ข่าวเมื่อวาน นะครับที่บอกว่าคุยเจอกันในรอบชิงของ Pac-12 นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อย ว่ากันในส่วนของอินเดียนานะครับ โอเค ในส่วนของ บาสเกตบอลมหาวิทยาลัยนะครับ ก็อันดับก็ออกมาในตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตในส่วนของอันดับให้นะครับใน วันพุธของแต่ละสัปดาห์นะครับก็ตอนนี้5อันดับแรกนะครับเป็นกอนซาก้านะครับชนะ3แพ้0ตอนนี้นะครับก็62คนให้อันดับ1 54นะครับแล้วก็เบเลอร์อยู่อันดับ2ชนะ4แพ้0กอนซาร่ากับเบเกอร์จริงๆน่าจะได้เจอกันนะครับสุดสัปดาห์นี้ที่นำเสนอข่าวไปแล้วไอโอวาอยู่อันดับ3ชนะ6แพ้0มิชิแกนสเตทอันดับ4ชนะ6แพ้0แคนซัสอันดับ5ชนะ6แพ้1 5อันดับนี้เป็น5อันดับแรก ในช่วงสัปดาห์เปิดฤดูกาลนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบทุกวันพุธนะครับว่ามหาวิทยาลัยไหนมีลุ้นอยู่บ้างนะครับ โอเคสุดท้ายเป็นเบสบอลนะครับก็ ในส่วนของ จาเร็ดพอเตอร์ นะครับซึ่งเป็น GM ของทีม New York Mets นะครับคนใหม่ก็ บอกว่า เขามีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็มองถึง ผู้เล่นที่มีอยู่นะครับ ก็พร้อมที่จะนำ New York Mets ไป ให้ไกลที่สุดนะครับภายใต้การดำเนินงานของสตาฟ ที่เข้ามาใหม่นะครับก็คือเจ้าของทีมคนใหม่สตีฟโคเฮนแล้วก็ประธานของทีมแซนดี้อัลเดอร์สัน นะครับ ก็ ต้องค่อยๆวางแผน นะครับ โคเฮนนะครับก็ที่เป็นเจ้าของใหม่ของทีมบอกว่าจะรู้สึกผิดหวังมากนะครับถ้าไม่ได้แชมป์ ในระยะ 3-5 ปีหลังจากนี้นะครับก็คือวางเป้าหมายที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียว สำหรับ New York Mets นะครับที่ชนะ 26 แพ้ 34 เมื่อปีที่แล้วพลาดเพลย์ออฟเป็นปีที่ 4 ติดต่อกันนะครับ จริงๆ Mets เป็นทีมที่มีผู้เล่นสตาร์อย่างเช่นยาคอบเดอะกรอม นะครับ รวมถึงมือตีอย่างพิทอลอนโซไมเคิลคอนฟอร์โตเจฟแม็กนีลนะครับแต่ว่าคนอื่นๆนั้นเกรดมันยังไม่ถึงแล้วมันก็สร้างปัญหาให้กับ New York Mets อยู่ใน เวลานี้ นะครับ ก็ตามข่าวต่อไปในส่วนของเบสบอลอันนี้หมดแค่นี้ นะครับเดี๋ยวผลฟุตบอลผลปาเป้าอะไรๆเนี่ยเดี๋ยวไป อัปเดตอีกทีเดี๋ยวรายการของวันพฤหัส นะครับเดี๋ยวค่อย ว่ากันว่าจะได้อัดอย่างไรนี้ผมก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่า ก็คือไปเที่ยวเนาะก็ไม่รู้ว่าที่โรงแรมเขาจะมีสถานที่ให้อัดเทปมากแค่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็พบกันใหม่ในเทปต่อไปสวัสดีครับ